โอ้ยเราก็ว่าเขา
อืม <laughs> ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อมิมี่เราชื่ออะไรเหรอ
อ่า สวัสดีครับชื่อน้ำผึ้งครับ
สวัสดีครับ
บี
ฮะว่าไง
จะไปทำอะไรอ่ะ
แล้วเราจะไปทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะแต่อยากทำงานดำนะแต่แม่งทำไม่ได้
ตำรวจไม่พอใช่ไหม
ไม่กลัวตำรวจ
เมื่อกี้มี่ไปลองจกปูนมาแล้วตำรวจไม่พออ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
โอเค แล้วเราอยากไปทำอะไรอ่ะ
เราไปศัลยกรรมหน้ามาใหม่เหรอ
อืมหน้าเดิม
ไม่เห็นเหมือนเดิมเลย หัววิบวับวิบวับด้วยโคตรเท่
ตลก
<laughs>
อืม
สวัสดีคุณกาต่าย
ไปใส่ชุดแก๊งเดิมดีกว่าไปไหม
ไปดิใส่ชุดแก๊งนี่เดี๋ยวเราก็โดนอ่ะ
ก็อยากโดนอยู่เหมือนกันอ่ะ
ห้าวไม่ไหวแล้ว เอารถใครมาขับอ่ะ
ขโมยแก๊งพวกมันมานั่นน่ะ
งั้นจะเอาคันนั้นไปเก็บรถใช้คันมี่หรือให้มี่เก็บรถ
มีเก็บรถ
โอเค
แต่กระหลาดเขียวแม่งโคตรคึกคืนชิบหาย
ฮะ ไปแล้วรีบไป
ไอ้เหี้ยชัก
โอ้คนมันโคตรเยอะเลย
โอ้ย ค่ะงั้นไปร้านอื่น
ใช่ คนแม่งอย่างเยอะคนแม่งโคตรเยอะ
<laughs>
เป็นไงมั่งวันนี้ กับชีวิตประจำวัน
ชีวิตประจำวันเหรอ
ใช่
ไม่ไปจกปูนแต่ว่าจกไม่ได้ตำรวจไม่พอมี่ก็เลยไปไล่ซ่อมไฟกับเพื่อน
ใช่เหรอ สนุกไหม
เมื่อกี้เจอคุณช่างที่ชื่อไมเคิลร้องเพลงให้ฟังแหละ
ทำไมมันร้องเพลงว่าอะไรมันร้องเพลงว่าอะไร
เขาร้องเพลงวันเกยตื้นแต่ว่าเสียงแบบว่าน้าแอดคาราบาวอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
มันจะจีบพี่มี่หรือเปล่า
บ้าไม่ได้จีบ
นี
เขาแค่ยืน่คุยด้วยสนุกดี
นี่ยังคุยด้วยสนุกดี
นี่ เราจะปลอมตัวไปอยู่แก๊งไหนอีก
ไม่อยู่แก๊งนี้อยู่แล้ว
อ๋อ หัวหน้าแก๊งผู้ไม่ทำงาน
ใช่แล้วอยู่ เก่งไหม
ไม่เจ๋งกินแรงน้องๆ
เธอ มันก็ต้องมีบ้างแหละ ทำงานทั้งมาทั้งชีวิตละ
อ๋อช่วงชีวิตพักผ่อนใช่ไหม
ใช่แล้วครับ ก็ชีวิตคือการต่อสู้จงจำไว้
มาชีวิตคือการต่อสู้ ใช่ไหม
ใช่แล้ว
เพลงบ่งบอกอายุ
จะเรียนรู้ในใจตั้งมั่น
เฮ้ย
ยังไงได้ไหม
แค่คนเดียวแค่นั้นแหละ
ได้แค่นี้แหละ ทำไม่ได้แหละ แล้วมี่ไม่พูดบีด้วยมี่ต้องโดนปรับเอามา5,000
โอ้ยขอโทษก็ไม่รู
ไม่ทันแล้ว
้
เอามาเลย 5,000
นะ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 ขอโทษขอโทษ
งั้น2,500แล้วกัน
ไม่มีตังค์เล่า
งั้น1,100
มีอยู่มีแต่ใจเอาไหม
โอ้โหไปให้ใครเยอะแยะแล้วเปล่า
<laughs> จะให้ใครไม่มีเหอะ
เลิกโกหก ขี้โกหกคนหลายใจขี้โกหก
เราแหละ เราแหละคนหลายใจ
ปะ
เมื่อวานหัวทองวันนี้หัวชมพู
อ่ะหัวทองก็ได้หัวทองหล่อกว่าไหม
เออสีทองก็ได้ มันดูสว่างดี
เราชอบทรง boxing มากกว่าดูจากทรงอ่ะ ใช่ไหม
ไม่ได้ชอบทรง boxing ก็เห็นเราชอบแต่งตัว boxing ก็เลยไม่อยากห้าม
โอ้โหร้องแต่งตัว boxing เดี๋ยวต่อยการแตก
<laughs> อ๋ออ่ะแล้วมันพุ่งก็เลยช่วยมาหยุดเกอที
<laughs>
ทำไมขึ้นรถไม่ได้อะ
ก็เราแอคอยู่ไง
อ๋อ
เปลี่ยนแว่นกัน โอ้โหลี แม่งลีอีกแล้ว
ไม่เดินกระดิกหัวแล้วเหรอ
อะไรนะ
ไม่เดินกระดิกหัวแล้วเหรอ แต่ว่าปวดคอก็เลยเลิกเดินละ
อ่ะกระดิกหัวก็ได้
<laughs>
เอ้า
เอ้า
ทำไมตัดทรงผมนี้วะ ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อได้ละ
เอ้า ไป let's go
เดี๋ยวให้ไปเจอเบบด้วยไปไหม เป็นเพื่อนใช่เป็นเพื่อนฉันเองเป็นเพื่อนสนิทฉันเลย
เบฟ ได้เลย
โอเค
ไม่ บีพาไม่ คนมากเลยแต่ไม่ยังไม่พาไปรู้ มี่เลยอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวไว้พาไปนะ
ได้ แต่เขาชอบอยู่กับหลานเนี่ย ไงอยู่
ไหน
เบบ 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 เบบ
เบฟ
มานี่หน่อยมานี่หน่อย
รอแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอ1 นาที
งั้นค่อยดีประเทศค่อยเข้ามาคุยแล้วกัน
โอเคโอเค
โอเค
ปะ
ไม่มากกับใคร
มากับพี่สาว ชื่อมีมี่
มาเลยครับ
สวัสดีครับ
มาเลยครับ
เขาเชื้อสายจีนนะดูหน้าดิจีนเตี้ย
โอ้ยเราก็ว่าเขา
อืม <laughs> ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อมิมี่เราชื่ออะไรเหรอ
อ่า สวัสดีครับชื่อน้ำผึ้งครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับว่าไงคะน้องโทน
ชื่อโทนครับ
ครับเสือกค่ะไปไกล
โอ้ โห
โอ้โหด่าคนเอ้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เบบปากดีขึ้นนะทำตัวไม่น่ารักเลย
ปาก ปากโคตรแซ่บ
ๆทำไมก็เบฟไม่อยู่กับเขาอ่ะเบฟไปอยู่แต่กับใครก็ไม่รู้อ่ะ
อืม
เมื่อกี้เขาก็ไปเอดีคนเดียวไม่มีเบบอุ้มกลับมาหาหมอเขาก็สลบมาโรงพยาบาลอ่ะ
เหรอ
สวัสดีครับพี่สาว
เออ
เฮ้ยสวัสดี
พี่สาวชื่ออะไรครับ
ชื่อมิมี่ครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อบังโตครับพี่สาว
สวัสดีบังโต
อะไรนะครับพี่สาว
สวัสดีครับบังโต
นี่พี่สาวยืนทำอะไรอยู่ครับ
อย่างมิมี่
ฮะ
พี่สาวยืนทำอะไรอยู่ครับ
โอเคครับ
อายุอยู่กับน้องครับ
บ๊ายบาย
อ๋อแล้ว
น้องชื่อเล่าขาว
ชื่อเล่าข่าวเหรอครับ
ใช่ครับ
ใช่
พี่ชายพี่ช่วงนี้ผมทำงานอะไรดีอะพี่ชายผมติดลบ900แต่มีเงินในตัว800พี่ชาย
พี่เล่าขาวพี่เล่าข่าวพอจะมีตังค์ให้ลุงผมยืมไหมครับ
ไม่มีเลยครับ บ้านผมจน
เมื่อกี้
ไม่
พี่
เขายังถ่ายตังค์ไม่อยู่เลย 5,000
พี่ พี่มีมี่พี่มีมี่มีเงินให้ผมไหมครับพี่มีมี่ โทรศัพท์ก็ได้โทรศัพท์ก็ได้
อ๋อ สภาพนี้ไม่มีอะไรเลยครับ
เลขอะไรครับเลขอะไรโทรศัพท์
กระเป๋า 675 ครับพี่ชาย
ใครเอาโทรศัพท์ 675
เบบไม่ต้อง
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นี่ให้ละ
แล้วเขามีสองอันนะเมื่อวานพี่เกียร์ให้มันหนึ่ง
เขามีห้า
เขาขอสาม
โอ้
เลขอะไร
โทรศัพท์รุ่นอะไรครับเนี่ย
โทรศัพท์เป็นไง โทรศัพท์เป็นไงบ้างลุง
เลข
พอดีว่าผมไม่เคยใช้โทรศัพท์เลยนะครับ
197 เดี๋ยวหลังรีเมคไปทำอะไร
ไม่รู้อย่าไปทำอะไรอ่ะตกปลาไหมวันเนี้ย
ไปด้วย
ลุงผมว่าแล้วปะลุงไปดีกว่า
ตก
มาดิ
ลุง
โอเค
สามคน
ขอไปด้วยได้ไหม
ได้เลย
ไปไหนครับ
เราไปไหนอะขอไปด้วย
เดี๋ยวหลังรีเมืองจะไปตกปลาครับ
อ้าวนึกว่าคุยกันแล้วตกปลากันไหม
อืม ไม่หมีก็มานี่เดี๋ยวมาตกด้วยกันเนี่ย
มี่ไปตกกับเหล้าขาวก็ได้
ไม่เป็นไรไม่อยากกวนเดี๋ยวไม่ไปกับลุงก็ได้
ไม่เป็นไร
ไม่แล้วกวนอะไรอ่ะเอ้า
ไปด้วยกันไปด้วยกันสนุกจะตายไปตกด้วยกันนะเดี๋ยวน้ำผึ้งจะคุยอะไรให้ฟังอีกเยอะแยะเลยแล้วทำไมเบบผมทรงนี้ติดคดีอีกแล้วเหรอ
ใช่
อืม
เพิ่งรู้เรื่องไงเพื่อนสนิทกันทำไมเพิ่งรู้เดี๋ยวค่อยมาคุย
อืม
เราต้องโดนด่าด้วย
โอเค
Everything you know is in your mind.